ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดปากซองแล้วเนาะเมืองปากซอง มาแวะซื้อของกิน อันยังดี แม่นวะ
ปานขี้คาย
เปิ้นเปิ้นนั่นขี้ไก่ของกิน กลัวอยู่กลัวอยู่ตั้งหนามสิมี จริงลูก แม่นนะที่เนาะ ไปไปกิโลกิโล
ไป
อ่ากำลังหอดทุกคนเลย
นั่งเจ็บปวด ก่อน
ปวดปวดเกิน ขี่ของไม่ได้อีกอ้าวหอดแล้ว นี่
นี่
แม่นนะที่เนาะ
ยินดี ไป
เป็นสันเป็นสันอยู่
กบเยอะมาดัน
คนโคตรร้ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวนายเองก็สิพาทุกคนไปดิน อ่าตาดตายืกเสือเนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวนายก็กำลังกะเกียมเครื่องเกียมของเสกรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเฮาสิขี่ขึ้น ขี่ขึ้นเมืองปากซองเนาะทุกคนมันก็เป็นข่อยเป็นหยังเนาะ เฮาก็เลยจอกเสกรถเสกรถบ้านนี่ก็เสกแล้ว เบิด สองแสนปลายเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเราจะเดินทาง แต่บ้านเบาในไปหาเมืองปากซองเนาะทุกคนว่าสิใช้เวลาจักชั่วโมงจึงสิไปฮอดตาดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังถามหมู่ ถามหมู่ล่ะคันเพิ่นมานะเฮาก็สิกะเกียมออกไปเลยเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณเนาะ ประมาณเก้าโมงปลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางแล้วเอาใจทุกคนเบิ่งเนาะระยะการเดินทาง อ่าแล้วก็บรรยากาศการเดินทางสิเป็นจังไดเนาะในช่วงนี้ ว่าสิงามส่ำใดถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิเดินทางเนาะ กำลังออกเดินทางก็ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาจักโมงล่ะเบิ่งโทรศัพท์ สิบโมงสิบโมงปลายนะทุกคนมาเบิ่งว่าเราสิฮอดจักโมง Let's go. นี่ทุกคนเพื่อนเราได้กับไก่บริษัทหลายบริษัทเนาะนี่จะเป็นบริษัทงานนำดื่ม จำกัดผู้เดียวเนาะ ที่มาอีกนี่ก็จะเป็นบริษัทอ่าเบียร์ลาวเนาะทุกคน นี่ไก่ป่านเราได้มีแต่บริษัท นี่ พวกงานเบียร์ลาว ไปเดินทางต่อเดี๋ยวเจอกันทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาหอดปากซองแล้วเนาะเมืองปากซอง มาแวะซื้อของกิน อันยังดี แม่นวะ
ปานาคีคาย
เปิ้นปานนั้นขี้ไก่ของกิน กลัวอยู่กลัวอยู่ตั้งหนามสิมี จริงลูก เอ้ตัวมันแหงนี่ตัวนี้ เอาไหมจับเอาเออ มีแต่อาหารแห้งเลยเอาไม้เดียวที่หัวหน้า เดี๋ยวเราเอาปิ้งไก่น้ำ เอาตัวได้ก็ได้เอาปิ้งไก่น้ำ
ตัวใด
เออปิ้งไก่ไม้หนึ่งนี่ ให้ค้าแบบในตู้ นี่เดี เอาบ่
เออเอาเลย
อืมฮะ ให้แล้วปีก เกี่ยวยัง เออ เออ เอาเขาเศร้าพันวะ
เออ
เบิ่งมันกินซุกมันมีหยังเนี่ย บูดปะจ๊ะ โอ้พวกกรอบพวกแกงเนาะ เอาแล้วว่าเขา เออ ไปอะไรคงกินแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางต่อ ไม่เนี่ยก่อนว่าถ่าย
ฮะ
ได้ แม่นนะที่เนาะ ไปไปกิโลกิโล
ไป
อ่ากำลังเหาะทุกคนเลย
นั่งเจ็บปวด
ปวดปวดเบิด อีกอะไรอีกจะกินหลาน
บ่เนาะ
เข้าผมก็สะอาดสะอาด
นี่ยัง
แต่ว่านี่ยังไงเนี่ยเนาะ ว่าอะไร
แม่น่ะนะมันหมื่นเนาะ
อ๋อ
คือว่าเดียวนี่เนาะ เนาะจะบ้าบ่ เขาลงข้างบ่
อ๋อ
ถืออยู่บ่ ซองน้ำบ่ต้องเข้ามา ซองน้ำไหนคือว่าใกล้ใจ
งานก็มันมีทางออกแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ่เด แม่นอยู่บ่พี่น้อง จะแจกกับแม่นแม่นไปไป หันไฟผ่าเขาไปหอได้เลย
ในป่ายว่าสองสองกิโล สองกิโล
ถือว่าได้ทางนี่
เย
เด็ดเย้หอเด้อ
้ โยโยโย หอดแล้วหอดแล้ว นี่
นี่
นาทีเนาะ
ยินดี ไป เฮาถือมาอีหยังวะ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะ น้ำตกตาดตะยืกเสือ หาบ่อนนั่งกินข้าวก่อนเนาะ ของกินเราก็ประมาณนี้ นั่งบ่อนกินข้าวก่อน โอ้ที่กินข้าวมาเหรอ โอ้ต้องแผ่นะถือจิบข้าวมากินก่อนเลย เอ้ย นี่อ่างล้างมือกันอยู่นี่ นี่ไง บนนั่งเขาก็ ประมาณนี้ ฮะ ขึ้นของน้ำ ไปเดี๋ยวล้างมือกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะทุกคน ก็สิลงไปให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ เอ๊ะทางลงใช่ โอ้ สูงเนาะ ไปหาล้างมือกินข้าวแกงมะข้าว โอ้โหเอาไป นี่เออนี่นี่ พอดีหนึ่งโมงเขาออกมาแต่เฮือนสิบโมงเนาะสิบโมงปลายประมาณสิบโมงครึ่งออกมาแต่เฮือนหอดปีก็พอดีว่า หนึ่งโมงเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ทาเช้าๆเพิ่นไปเข้าห้องน้ำมา จะหน่อยกินข้าวพร้อมกันแล้วจังสิลงไป เบิ่งเนาะบรรยากาศทางลุ่ม ตำหง แจ่ว
ใครตาม
ไปตำ
โอ้ย กินตะลนเด้อ
เขาเดี๋ยวจัง เอาเรือแห้งแล้วจังลงไป ว้า คนนี้ง่ายบุกล้ากินอิ่มมาแหละ
อายอีหยังเขาอิ่ม
ไปทุกคนตอนนี้กำลังสิย่างลง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิย่างลง ทางลงคือสิยากเว้ยแต่ก็บ่ยากหรอกก็ว่าก็ควรเลยเนาะเดียวนี่ สิบ่แดงเว้ย
ลงพิมพ์เนี่ย
โอ้ยว่ายากก็ก็ยากเลย
เหี้ยเลย
เออมีไม้เหี้ยเลย เหี้ย ไก่เว้ยลงไป นี่ น้ำตกห้างเผิง น้ำตก
สักว่า
น้ำตก เผิงน้อย
ชินะ
ห่าน กาเฟ่น้ำตกห้างเผิงอ้าวมันอยู่ใส่เลย อยู่ดุมนี่วะโลกประดุมนี่วะ ได้ผู้สาว สาวกำลังยางมา ไปไปนี่
อ่าเมียกูเลยจะมางาม
อืม เอาเฮ็ดหมางหัวเข้าได้ปะเนี่ย หมางหัวเขาเลย อะไรเกาะ ยังเกาะ ยางมาเรื่องเขาจะข่าวเกาะ นี่ดอกยามันเบิดเลยหน่อไม้ก็ดีว่านนี่กูเป็น
ถือเบียร์มานำเชียวมีหมด
เออนะบอกเออจนนอนน้ำก็มี <laughs> นี่ โอ้ นี่เด้อ เออ สำนินจ้านะนี่ เฮ็ดแบบอินเดียนะมันมันเอาแต่สีลงกันแจ็ค ตูดลงไปเลย
เดี๋ยวเราไปสิได้เป็นคนขับรถเมื่อ
ฮะ
ไก่โหดเขาอ่ะ
เอาย่างไปงามๆเฮ็ดเนาะ เอา
แบบย่างแบบคนจ่อย
ระวัง ตาย คือมันยังไก่จักเหรอ โอ้โหสามสิบหอด
ใช่
พูด อนาคตเขาเสียสลิงขามไม่ใช่เนาะ
โอ้ยยาก
นี่ สลิงขามได้
เนี่ยอยู่มองได้จะยุดมองนั้น
เอาแปลว่าพวกเพิ่นไวเนาะฮอด
มันมีผู้เนาะนี่เนาะ กระดานหินเนี่ยวะเป็นเสาเป็นเสาอยู่ โอ้มันเป็นโศกคู่แล้วจ้ะเนาะ เอออยู่ไหน
ไปฮะ
ลุกอยู่ซะ น้ำอีหยังว่าน้ำน้ำยัง น้ำน้ำผู้นี่แหละน้ำหยัง น้ำผู้นี่เนาะ เออ โอ้บรรยากาศ ไปเดืองไหมอากาศเย็นดีเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดแล้ว
มันหอนบนมันไง
แล้ว ว้าว สวย ตะกี้ยังอยู่เถิงมันนะเจ้า บ่ไกลอยู่ฮะแนบลงมาที่ โคตรงาม งามเนาะ
ได้ไหมคะ
ไปที่ ลงวะ
เสมอก่อน
ไปที่ไปที่เพื่อน ที่ไปที่ ไปเด้อ คืนนี้ก่อนวะเพื่อน คืนนี้ก่อนวะ ไปถ่ายอยู่นี่ก่อน ไป
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เป็นหน้าเป็นหน้าเออ
ค่ะถือผ้า
วิวโคตรสวยเลย อ่ะไปใช่เลย
ยืนยืนกอดเอิก
เยเบีย
ยืนหลังด้วยกัน
เห็นอยู่บ่ โคตรงามเลย ไปเดี๋ยวลงไปดูเมียเนาะทุกคน ไป พี่เพื่อน ลงดูไป นี่ เป็นน้ำตกที่ สวยงามที่สุด นี่มันยังมองงามไม่เสียเนาะดอกไม้มันบ่เกิดคือคือบางปีก่อน ปีก่อนดอกไม้มันเกิดหลายกว่านี้ ข้ามไปเบื้องข้ามไปเบื้องนั้นไปวะ เออ มาหน่อยน้อยเดียวในดอกไม้ โอ้ ป้าโถ
มา
ไปกินเรื่องร่างหา
ใช่ ใช่ใช่ขอกำนองเขาแน่
อีตัวจะมีไปอยู่ทีเดียวเลยไปก่อนว่าละเออ
ป้าโถทุกคนหิน นี่ทุกคนบางหินนี่ เป็นสันเป็นสันอยู่
ผมเยอะมาดัน
ก็จะบาไม่จะเบี้ยอายเขาได้โรคนั่นอะไรก็
คนขนร้ายเลย
เดี๋ยวได้มันกับฟ้าเลยที่ยักษ์กระถูก
มีแต่เบี้ย แล้วก็มีแต่เบี้ยเพื่ออายเขาซะเนาะ เอ๊ะมาท้ายเตงอเนาะ
ถ่ายแล้วว่าหัว
แปลกก็ได้
เราต้องดูหมอไปสิ
ใช่ก็บอก
ไปทุกคนไปเออ อาบคักเลยอาบ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรูปแต่ยังไปตีเหยียบหอยเนาะตอนนี้ก็กำลังสิขึ้นเมืองเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันในเทิงเด้อ ถ่ายรูป เพื่อจะหอดผู้ ไปสูงๆนะ
นี่นะเขายืนอยู่แถวนี้ก็ได้
หาเราก่อนข้าวหนึ่ง เฮ้ยสองคนเพิ่น สองคนเพิ่นคือย่างสะแต่วะ
ยังว่าอะไรหุบยิงซ้ำ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ ออกมาไปเตรียมหอยเนาะทุกคนมาแวะอ่า มีสักหนอ นี่ทุกคนมาแวะบ้านไหนมาแวะนี่เนาะ ไม่ใช่ทุกคนเบิ่ง มาแวะหานคาเฟ่ นี่ สวนกาแฟนะทุกคน
อันนั้น ชาเขียวหอนเจ้าหนึ่ง
โอ้กินชาเขียวหวานมากนะ
เอาเดินมีซอยให้เหลือเด้
จะจะก่อนไว้ อ่าข้าวจีปาเตร เอายังมากินวะปกติ คันกูลงไปเก็บก็แล้ว โอเค ไปทุกคนตอนนี้เราก็ พักผ่อนข้าวหนึ่งแล้วเนาะเดินทางต่อ ทางต่อ ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้ว ซ้ำหอดบ้านก็พอดีมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป Let's go.
หนาวมากเลยเนาะ
ไปกันต่อ โคตรเย็นเลยทุกคนตอนนี้อากาศก็ โคตรหนาวเลย ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาหอเทือนเนาะ คลิปนี้ก็เดินทางไกลเติบมาทุกคนสามชั่วโมงเพื่อจะฮอด แล้วก็ ออกบ้านตั้งแต่สิบโมง สิบโมงเช้าฮอดตาดพอดีว่า อ่าบ่ายโมงเนาะทุกคนเดินทาง สามชั่วโมง คลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวในคลิปเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน